ถามว่าถ้าใช้ตัว RUK Skin Serum แล้วต้องหยุดทุกตัวที่ใช้เลยหรือเปล่าคะก็ขอบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่จำเป็นต้องหยุดใช้อะไรเลย ถ้าสมมุติว่าสกินแคร์ตัวเดิมที่ใช้อยู่ตรงกับปัญหาผิวของตัวเอง ตรงกับสภาพผิวแล้วก็ส่งเสริมการแก้ปัญหาผิวที่ตัวเองมีอยู่ ถ้ามีเงื่อนไข สาม ข้อนี้ไม่ต้องหยุดใช้ใช้ร่วมกันได้ อธิบายเพิ่มเติมคำว่าตรงกับสภาพผิวตัวเองยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผิวเราเป็นผิวที่แห้งมากเราก็ควรใช้สกินแคร์ที่มันเป็นเนื้อแบบ water base ไปก่อน อาจจะไม่ควรใช้ครีมตอนนี้ เพราะว่าทำให้เหนอะเหนียวหนักหน้าทำให้ลำบากขั้นตอนต่อไป แล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันด้วย เพราะว่าไปเกาะกับพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวของเรา แล้วมันก็เลยเกิดการอุดตันและเป็นสิวได้ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เหมาะกับผิวหน้าก็ควรจะหยุดไป สอง สกินแคร์ตัวเดิมที่ใช้อยู่อ่ะมันแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่า คือต้องบอกตามตรงว่าหลาย ๆ เคสที่รักเจอมาตัวสกินแคร์เดิมที่อยากจะไปใช้ร่วมกันน่ะมันทำให้ผิวมีปัญหามากขึ้นอายกตัวอย่างคนเป็นสิวนะ ใช้สกินแคร์ที่มันผลัดเซลล์ผิวเยอะ คุมความมันเยอะ แต่ว่าจริงๆเป็นผิวหน้าที่มันขาดน้ำแบบสุดๆไปเลยจนเริ่มเป็นผิวแพ้ง่ายไปแล้วอย่างนี้ควรใช้ร่วมด้วยควรจะหยุดไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าสกินแคร์ตัวเดิมที่ใช้อยู่ส่งเสริมการแก้ปัญหาผิวอย่างเงี้ยรักจะอนุญาตให้ใช้ เพราะฉะนั้นถามว่า RUK Skin Serum แล้วต้องหยุดตัวเดิมที่ใช้ไหมไม่จำเป็นต้องหยุด ถ้าสมมติว่าตัวเดิมที่ใช้มันเหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง แล้วก็ส่งเสริมการแก้ปัญหา อันนี้เราจะอนุญาตให้ใช้ต่อ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เป็นตามเนี้ยเราจะแนะนำว่าให้หยุดใช้ทั้งหมด ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครที่ไม่แน่ใจให้ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด RUK Skin หรือว่าเพจ Facebook RUK Skin by เภสัชกรรักทักแอดมินแล้วเดี๋ยวเขาจะนัดเวลาให้มาคุยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันว่าตัวสกินแคร์เดิมที่ใช้อยู่มีตัวไหนที่ไม่เหมาะสมไหมหรือว่าตัวไหนที่เหมาะสมสามารถใช้ต่อได้นะคะ